นางแบบผิวสีคนดัง ฮาลีมา อาเดน อำลารันเวย์ กลับสู่ความศรัทธา นางแบบผิวสีคนดังชาวโซมาลีวัย ยี่สิบสาม ปี ประกาศว่าเธอจะโบกมืออำลารันเวย์เดินแบบ หลังจากที่เพิ่งตระหนักได้ว่าเธอกำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง และความเป็นชีวิตจริง จากการที่เข้าสู่วงการอุตสาหกรรมแฟชั่น ฮาลิมาแชร์ชุดภาพถ่ายสมัยเด็กๆ และภาพถ่ายชุดแฟชั่นของเธอผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ และระบุว่าเธอถูกกดดันจากวงการแฟชั่นให้ต้องยอมละลดความเชื่อทางศาสนาเพื่ออาชีพนางแบบ ฮาลิมา อาเดน เป็นมุสลิมอเมริกันเชื้อสายโซมาลี ครอบครัวของเธอหนีเหตุการณ์ความไม่สงบมาอยู่ที่ค่ายผู้อพยพในเคนยาตั้งแต่ที่เธอยังเป็นเด็ก และต่อมาได้เดินทางมาตั้งรกรากที่รัฐมินเนโซตา สหรัฐอเมริกา ในตอนที่เข้ามาสู่วงการแฟชั่น เธอคาดหวังว่าเธอจะไม่ต้องละทิ้งการสวมฮิญาบสีดำ เพราะเธอรู้สึกสบายใจที่จะได้ใส่ฮิญาบแบบนั้น แต่เธอถูกนำห่างออกมาจากมันมากขึ้นทุกที มันไม่ใช่สไตล์ของฉัน ไม่เคยเป็น แต่ทำไมฉันถึงอนุญาตให้พวกเขานำยีนมาโปะไว้บนหัว ทั้งๆที่ฉันเคยแต่สวมกระโปรง และชุดยาว เธอเคยถ่ายแฟชั่นให้กับแบรนด์ American Eagle ที่นำผ้ายีนมาผลิตฮิญาบ ฮาลิมา อาเดน สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะสตรีคนแรกที่สวมฮิญาบ เดินแฟชั่นในหลายเวที รวมทั้งเคยสวมฮิญาบเข้าประกวดเวทีนางงามมินเนโซตา และยังเป็นนางแบบคนแรกที่สวมฮิญาบ และชุดบิกินี่ลงสื่อ Sports Illustrated ปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย ฮาลิมากล่าวว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาทำให้เธอได้มีโอกาสไตร่ตรองถึงอาชีพของเธอว่าต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง โดยเฉพาะเมื่อเป็นคนแรกที่ได้ทำอะไร หรือการเป็นคนส่วนน้อยในสังคม นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายเลย ฮาลิมากล่าวว่าหลายปีที่ผ่านมา แม่ของเธอเคยขอร้องให้เธอเปิดใจดูความจริงให้ดี แม่กระตุ้นให้เธอออกจากวงการนางแบบ และหันมาให้ความสำคัญกับความศรัทธาเป็นสิ่งแรก แม่บอกว่าลูกต้องกลับไปแก้ไข ก่อนเข้าวงการแฟชั่นลูกเป็นคนดีอยู่แล้ว ลูกจะต้องกลัวอะไร กลับไปประกาศแก้ไขข้อผิดพลาดต่อสาธารณะเถิด ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้ฉันได้แยกตัวออกมาจากอุตสาหกรรมแฟชั่น และทำให้ฉันได้ตระหนักว่าฉันผิดพลาดตรงไหนบนเส้นทางแห่งฮิญาบนี้ อัลฮัมดุลิลละ ขอให้เธอมั่นคงในฮิดายะห์ตลอดไป และขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงทุกคน อามีน ที่มา อี ยู อาร์ Web สำนักข่าวมุสลิมไทยโพสต์